ให้ถ่ายดูชีวิตบ้านนอกของเมืองนอก
อืมมันบ่แม่นว่าพวกไปเมืองนอกต้องใส่สูทต้องหรูๆแม่นบ่
อืม
มันบ่แม่น มันบ่แม่นค่ะ มันบ่แม่น อาหารเฮาข้าวเหนียว แกงเห็ดกับส้มตำลวกผักโอ้
Gratis. Og så kan jeg
กินแกงเห็ดพ่อแม่พี่น้อง
Pappa. Og så hvis jeg tar sånn
อืม
fargeteip på han, så ser han ut som Roblox-karakteren min.
Å, så kult, da.
หมักข้าวเหนียว
Pappa,
Ja.
og jeg ønsker til bursdagen min en lekebil.
Ja, du har jo ikke bil, har du?
Jeg vil ha,
Har jo ingen.
jeg vil ha en lekebil.
Å, vil du ha en lekebil?
En liten, en sånn lekebil som har en firkanttroll og ti tre, tre firkantroll som alle, så tre, tre vennene mine kan
Å.
อื
bille med meg.
ม
Men, og, og tre biler som, som alle kan bille.
เวลา หายใจ
Ja.
พี่
อืม
Jeg, jeg, jeg vil ha sånn leke,
หมูเลยเจ้า สิคิด หยอกเจ้านาง
Mm.
lekebil.
ปากมัน
<laughs> บ่เป็นหยัง
Ja, det hadde vært kjekt.
Jeg har sånn lekebil med fjernkontroll.
Ja, det har man fått til.
Mine blir ødelagt hver gang jeg bruker de.
Det, du tror ikke det er bedre her? Nei. Vi har så mange her nå.
ต้องมากมัก ผักขม
Jeg har så mange navn.
Ja.
อืม
อยู่ในอยู่เฮือนกับเงินสดอะบ่มันเห็น
อืม
Det er du, Juni.
แล้วก็สิ
อืม
Du kan gå bort og så kan du si til pusen, Juni,
เรียกว่า สอง
at du spiser for pusen.
อืม
Så kan han tisse for deg. Mm-hmm. Det er en ganske god deal.
วันนี้เป็นตะกินอยู่บ่
Jeg tror pusen ikke er enig.
นี่
อืม
Det eller det?
ไปแล้ว เอา
Så var det på topp.
กระตาเข้าป่าแล้วเก็บเห็ด
Det som vi vil.
เออ
Hostegora vi to vi på fruktbær.
Det.
อ่า
Ja.
เข้า ป่า
Hvor skal vi hvor skal vi ta på? Jeg vet ikke hvem det er.
Hostegora.
Nå, jeg, jeg vet Vi skal plukke sopp Jeg vet ikke. Til og med
การมาตินเก่งว่าเก็บเห็ดนะฮะ
kallonglokkebøtte. Jeg vet ikke. Hæ?
นี่ไงดอก
Jo.
เด้อโยฮันเนสดูเด้อ เด้อ
อุ้ย
เด้อ
โอ้เห็ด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  เห็ด
Jeg vil gå ned.
ไปเบิ่งเห็ดดู เห็ด
Kan jeg gå litt ned òg?
เห็ดเห็ดแคนตาเลนกับเห็ดมันปู อู้ดอกใหญ่ๆดู อ้าวเก็บเอาข้านมาตีน
Ser jeg også.
นี่ดอกหนึ่ง
Kan jeg plukke de?
อย่าเก็บเลยครับ อู้
Er den spiselig? Äh, få se.
เดี๋ยวนั้นมาเก็บดอกนี้ดีกว่ามั้ง
Få se.
ไอ้ผู้ได้ขานมันในสกวิอันเฮ็ดนาแล้วอยู่บ่ เฮ็ดนาแล้วอยู่บ่ บ่เดี๋ยวอยู่ในแค่แค่พวกกันแทงที่พวกกันนี่พวกกันบ่ได้นี่แคนตาเลน
Kan jeg hente den? Sånn,
อืมไปให้เอาอยู่ในเก็บอันนี้บ่
Ja, men du kan ta den siste der. Den.
อืมเนี่ย
Den.
อืม
Mamma!
Ja, buka hånden der og hukka. Ta den, og så det en til. Ja. Det er jevnt.
<laughs>
นี่ดอกหนึ่ง
Jeg merket sa at det var den siste.
อืม โอ้เฮ็ดนานแลกันหลาย เฮ็ดนาแลก็มีอยู่นี่ แต่ ว่าเขากินบ่
Er det meg? Det var sånn så.
อืม เฮ็ดนาแลมีอยู่แต่ว่าคนบ้านนี่เขานี่บ่กิน แต่ว่าเก็บออกมาละ
รถ
มาภาษาฟิงกันดิน
Sånn.
เออจะเรียนซะ
Hæ?
นั่นเนี่ยยะ bra เริ่มเก่งแล้ว
พูดเป็นละ ต่อไปก็เป็นผู้ชำนาญการ
Hæ?
อืม
ไปอนุบาลได้
Hei! Jeg plukker, og du renser.
ลูก ลูกไปสอนเขาเก็บเห็ด
อืม อืม
ลืมบอกให้เอา
อืม
ปลาแดกแซ่บมากแกงเห็ด
เออโอ้ยเก่งมากเลยเอาดึงขึ้นโอ้ยอ่ะคุณ
Ja! Mamma!
Ja, ja.
คนเก่งคนเก่ง
Hei!
อืม
Se, Johannes!
Du må ha fingeren under.
Jeg har fått
Eller fingeren under sånn.
Jeg kan plukke den.
บุ
แอก
้ยโอ้ได้หลายโยเนสก็ได้หลายคือกัน
Lite.
Ja.
Så Martin sa vi skulle følge etter han.
อืม Ja. Det er vi tar jo på sopp nå.
Mm?
อืมเหยียบเหยียบเฮ็ดไปก็มีบาดเนี่ยเอา เฮียเฮียโอ้โยเนส
Holde. Boga, diga, boga, diga. Ta deg!
Jeg kan vi ta de?
Begynner du ikke å sovne nå, så Martin?
Nei.
Jeg fant så
Jeg tar dere døra
อืม
oppi denne koko.
for
Ei fjella.
Varme dør! Det kan vi ikke.
ดอกมันปูเห็ดมันปู
Mm.
Mamma plukker veldig lite.
Åh.
อืมรสแลนสะดือ
Mm-hmm.
ไต่ไต่นี่เห็นบ่มันอยู่ใต้หญ้ามันอยู่ใต้หญ้ามอสเรากำลังจะขึ้น ไป
Jeg sitter her bare en uke.
จะลังเข้าป่าไปหาเห็ดอีก
Sitter meg bare en uke.
เรือคลองน้ำ
Mm.
ทางน้ำไหลคลองน้ำไหลยางงามเป็นดอกกระขมาเป็นแบบนี้ตลอดสายเลยทางหญ้าเขาต้นมันเพราะเป็นบ้านเฮากันแหน่บ้านเฮาบอกเฮาจังไดยังงาม มันชุ่มชื้นไม่ติดขางทะเลคลองน้ำมีน้ำตลอด นี่เฮ็ดเฮ็ดนาแลมีห้อยห้อยอันห้อยทากมากินอยู่แต่ว่าเฮาบ่เก็บ
Går det an å spise det?
De kan spise det, det er snegler spiser. Det betyr det jeg kan spise, men vi ikke plukke i dag. ไปบ่เก็บมือคล้ายๆเห็ดปวกบ้านเฮาเด้นี่เห็นบ่พุ่นตั้งสามดอก แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เฮาบ่เก็บเฮาบ่เคยเก็บแหมสามดอกป่านี่แต่ว่าเป็นตามีหลายอยู่ดิถ้าว่าป่านี่น่าสิเป็นตาสเตนซอปเนาะคือบ่ออกบ่
บ่ค่อย
บ่ค่อยมีบ่
บ่ค่อยหลายมันมีเป็นบางปี
เห็นบ่
คุณนะ
แล้วเบื้องต้นมันคล้ายๆป่าสเตนซอปไหมป่าสน
มันจะมีเข้าไปจักหน่อยอ่ะมันจะมี
อืม
แต่ชบแต่ว่า เอ้ยคำแรกจะอยู่ทางนี้จักหน่อย
อืม
ขึ้นนะ
หมดแล้ว
จะสี่จุดเป็นจุด
เฮ็ดเพิ่งเขาเฮ็ดเพิ่ง
Johannes. Det blinker.
มันเฒ่าแล้ว
Jeg kommer.
มันเฒ่าแล้วเฮาบ่เอาละปล่อยซะโอ้มันเจออีกแล้ว
Hallo,
เจออีกแล้วป้าเฮ็ด
hallo, hallo,
ให้ดูโอ้ผู้ผู้มือ
hallo.
อาชีพ
Hva går det til?
มืออาชีพเพิ่น
Da hei på deg.
เออ
Hei på deg. Hallo. Hallo.
Hallo, hva går det da?
Nei, det er liten, så du trenger ikke plukke det. Det er den store. Har du plukka alle på benet ditt? Flott.
Hei.
Hei på deg. Hallo.
โอ้เฮ็ดอันนั้นมันก็ดอกใหญ่งามแท้เฮ็ดเขาเฮ็ดอีหยังวะนี่เฮ็ดดอกนี่เฮ็ดดอกดอกอีหยังแต่ว่ากินได้อยู่ เออ ต้องเปิดหนังสือมีหนังสือคู่มือเก็บเห็ดตัว บ้านมาตีนที่บ้านแก
Men det var på meg.
โอ้ยคุณเห็ดเฮา เห็ดเฮาหลาย โอ้ยเห็ด เห็ดย่างหลายเลยคุณลงไต่ คุณ เจอหลายอีหลีมือนี่ ย่างหลายเลยแคนตะเล่น โอ้ยหลายขนาด ถ้ามันติดเก่งขนาดวะ
Ja. Når vi går ut, så må vi se på på.
หาเห็ด
Gå. Når vi ser dere så på veien.
อันนี้พริกซอบ พริกซอบขาวๆ นี่ กินได้เยอะนี่เก็บเลยเฮา สังเกตเห็ดสิกินได้มันเห็นปะห้อยถากห้อยถากเจาะห้อยถากกิน เฮากินได้ มันบ่เป็นพิษ ป้าหมองนี่พริกซอบตัวนี้ เหยียบพร้อม ห้อยเหยียบ เขาป้าหาเห็ดมือนี่ นี่แหละทาง ทางเขาป่า ได้เครื่องตาละ ตามเล็กหน่อยให้ท่านก่อน เห็ดก็ถ้าเฮาบ่เก็บเฮา เฮากินบ่เป็น เอาไปซ่องเบิ่งจักหน่อยก่อนนี่นี่ อืม แล้วเบิ่งตอกตะปูตะปีเป็นเห็ดกินได้บ่เบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งนี่ โอ้ย โอ้เห็ดพิษ โอ้ยเห็ดอีหยังอยู่กลางทางน่ะ ยังเห็ดเห็ดหยังอยู่ เห็ดหยังอยู่กลางทางรุ่น ปาด
Ja, men det, det gamle.
ปาด
Det er for gamle.
โอ้บ่มันหน่อยๆเด้นี่
Og den for gammel.
ยาได้กันมา
Det er pris mot det.
เออ เห็ดเฒ่าเบิดแล้วโอ้ย เห็ด
Det er en dag nu.
เห็ดมันเฒ่าก่อนเฮา มึงดูคุณ
Mamma,
Pannekake.
อ๋อ
kan jeg plukke den?
Ja, det kan du.
อืม
Plukk, plukk.
เออเออเอาเก็บเลยเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งเขาเข้ามาบ่ทันแก้เบิดอุ่นโอ้
Åh. Og hvem er det under her?
Ja, kommer
Snegla.
Hvem er det under der?
det, så det.
Snegla. ทาก
Manegle.
ทากแกะกินทากมัน กินละ
Ta den vekk.
อืม
Ta neglen vekk.
ไปบังดู
Ta neglen vekk.
Ja, den.
เดี๋ยวทากมันกินนั่นบ่นะแสดงว่าเห็ดมันบ่มีพิษนี่เห็ดกินได้ทากก็กิน
Tok du neglen vekk?
เออถ้าเห็ดดอกได้งามๆนี่บ่มีแนวกินนี่อย่าไปต้องเฮา
Ja.
อันตราย
Den har jeg plukket.
เออ คุณ
Sånn.
Hvor går Johannessen Dorein?
อืม อืม
Hvor er Johannessen?
แล้วก็อีกตะกร้าหนึ่ง
กระตาหนึ่งโอ้ย
Mamma!
steinsopp มันเน่าก่อนโอ้ย
Da.
Steinsopp
Jeg så. Kan jeg plukke den?
ยามันมันบักใหญ่หนึ่งได้แท่งสิพุกกะได้เอกำมัน
Oi.
มึงรู้พุ่นน่ะใหญ่ก็ซ้ำฝ่ามือพุ่นน่ะแต่ว่ามันเฒ่า
Dette er varm.
มันเฒ่าเข้ามาบ่ทันเห็ดนาแลสองดอกอยู่นี่พุ่นดูดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ดอกหนึ่งนี่เอาบ่เอามันบ่เห็ดนาแลเนี่ยปอง
ปิงปองบ่กล้ากินปองบ่เคยกิน
บ่ เออเห็ดนาแลสองดอกมันก็บ่มันกินได้อยู่นี่เพราะว่ามีทากกินอยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่เอา
ค่ะลุงเขาจะไปไว้
โอ้ยบังดูโยฮันเนสกับคานมาตินเก็บเห็ด
เก็บ
อันนี้
เห็ด
เก็บเห็ดสองคนมาเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
อืม
เก็บเห็ด
Jepp
เออ
Jepp.
เก็บเห็ดกับ
Blueberry.
เก็บเห็ด
บูบลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่
Blueberry.
บลูเบอร์รี่บลูแบร์
บลูเบอร์รี่เริ่มเริ่มเล่า
Blåbær.
บลูเบอร์รี่
Blueberry, blueberry.
บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่บลูเบอรี่
Blueberry.
โอ้กับเห็ดเก็บเห็ดโอ้เห็ดได้หลายอยู่ได้เก็บเต็มกระตาเนาะเออโอ้
Blueberry.
แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไร ตะกร้า
ตะกร้าเออวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอ้าวสวัสดีก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับเออคานมาตินกับโยเนสจะไปทำอาหารกินแล้วครับหิวข้าวแล้วครับ
สวัสดีครับ
หิวข้าว
อ่ะหิวข้าว
อยู่ครับ
สวัสดีครับหิว
สวัสดีครับ
อืม ไปเที่ยวไปกินข้าวแล้วครับ
ข้าวแล้วครับ
กินข้าวก็ครับ
<laughs> โอเค bye bye ฮาดา bye bye ฮาดา
Ha det, bye bye. Ha det, bye bye.
อืม
Ha det, bye bye.
เอาคานมาติน bye bye ก่อนเร็ว
Ha det, bye bye.
ไปแล้วฮะ โอ เค
Ha det, bye bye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 , bye.
bye bye